หวีดเสียงคุยนะครับของฮิตาชิ4521 โคนเดียวกับรถจากไอ้น้ำนะ ทำขบวนสินค้า986อ่ะ ฮิตาชิอีกแล้วนะฮะ ตัวนี้ออกมาทำขบวนเยอะเลยอะ วันนี้ไม่มีรถฟรีแลนด์มานะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลง จากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่261หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานี Suan son pradipath ครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองตะคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์โดยสารธรรมดา ขบวนที่254หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Langsuan ปลายทางสถานี Thonburi ครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุก คลองบางตาลพงมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มาตามเวลา